สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงยอดทีมแห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศส พร้อมปล่อยลีโอเนลเมสซี่และเนย์มาร์สองซูเปอร์สตาร์คนดังออกจากทีม ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยวางคิลิยันเอ็มบัปเป้หัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสเอาไว้เป็นเสาหลักของทีมในฤดูกาลหน้า โดยสื่อชื่อดังของสเปนรายงานว่า PSG กำลังวางแผนจะยกเครื่องทีมครั้งใหญ่ โดยมีนักเตะเพียง7รายซึ่งรวมไปถึงเอ็มบัปเป้ด้วย นั้นอยู่ในสถานะห้ามแตะต้อง ขณะที่ลีโอเนลเมสซี่ซึ่งกำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้ และเนย์มาร์ที่มีปัญหาบาดเจ็บเล่นงานอย่างต่อเนื่อง และเหลือสัญญาอีก1 ปี อยู่ในข่ายสุ่มเสี่ยงที่จะโดนลอยแพเพื่อเคลียร์เพดานค่าเหนื่อยของทีม คราวนี้ต้องติดตามดูกันครับ ปารีสแซงต์แชร์แมง จะปล่อยเนย์มาร์กับลีโอเนลเมสซี่ออกไปไหม หรือตามที่มีข่าวครับ ลีโอเนลเมสซี่จะมาค้าแข้งที่ซาอุดีอาระเบีย รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในโลกครับ ต้องดูกันครับช่วงปิดฤดูกาลนี้